ใครนะคะที่กำลังสร้างบ้านอยู่ต้องดูคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เพราะนี่นะคะคือฝ้าแผ่นเดียวที่ใช้ครบจบได้ทั้งหลัง ตอบโจทย์การออกแบบบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโมเดิร์นมินิมอลนะคะ หรือสายรักโลก โดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราจะสร้างบ้าน เราจะต้องเลือกใช้ฝ้าให้เหมาะกับประเภทของพื้นที่ค่ะ ฝ้าภายในก็อย่างหนึ่งฝ้าภายนอกก็อย่างหนึ่งแล้วยังต้องเลือกให้ถูกคุณสมบัติอีก ซึ่งทำให้บ้านที่ออกแบบมานะคะ ไม่ได้เป็นสไตล์โมเดิร์นแบบที่เราต้องการ แต่ตอนนี้นะคะ ตราช้างเขามีนวัตกรรมใหม่ค่ะ แผ่นฝ้าเวเทอร์บล็อกตัวนี้เลย เอาง่ายๆ แผ่นเดียวใช้ได้ครบทั้งหลัง สวยตั้งแต่ภายในยันภายนอกเลยค่ะ ใช้ได้ทุกพื้นที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้องครัว ห้องนั่งเล่น ฝ้าชายคา หรือไปยันฝ้าโรงจอดรถนั่นเลยค่ะ ก็คือทุกที่สามารถคิดออกได้เลย และรอบนี้นะคะ ตราช้างเขาทำถึงจริงๆค่ะ ไม่ใช่แค่นวัตกรรม ความสวยความงามดีไซน์นะ คุณสมบัติก็ด้วย เพราะ Weather Block ค่ะ เขาเคลมว่ากันน้ำ กันร้อน กันรา เอาไปอยู่ในห้องครัวหรือห้องน้ำได้สบายเลยค่ะ มีให้เลือกนะคะ ทั้งแบบเรียบหรู มินิมอล โมเดิร์น